ว่ากฐินที่วัดป่ายังนี่นาคำน้อย พรุ่งนี้มหาไม่ไปด้วยหรือ เขาไลฟ์เฉยๆใช่ไหมฮะไม่ได้ชวนผมใช่ไหม อาจารย์เบียร์กับผมยังไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวยังไม่เคยคุยกันแบบน้องแพรรี่นะฮะ ถ้าคุยก็จะชวนมาทำให้พระเณรชื่นใจเนี่ย ผมไม่อยากให้พระเณรเห็นอาจารย์เบียร์เป็นศัตรู แล้วก็ไม่อยากให้อาจารย์เบียร์ ว่าพระเณรเกินไปแต่จริงๆอาจารย์เบียร์ก็คงไม่ได้ว่าพระเณรหรอกก็อาจจะว่า เฉพาะสายที่แกรู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับพระหนุ่มเณรน้อยแกก็คงจะเชียร์อยู่แล้วก็ แต่ถ้าเกิดพระที่ท่านทำไปแล้วสมมติท่านสาย ทำอะไรให้คนบูชาอย่างเงี้ยสายพระเครื่องอะไรเงี้ย ผมก็อยากจะคุยว่าเอออาจารย์ยอมได้ขนาดไหน ให้ได้ขนาดไหนในความรู้สึกของอาจารย์ในความคิดอาจารย์ว่า ถ้าเขาพุทธศิลป์นำสู่พุทธธรรมคนเคารพนับถือแล้วมีโอกาสได้รับธรรมะได้สนทนาธรรมไปด้วยจะดีไหมหรือวัดก็ตื่นตัว ทำไมต้องอาจารย์เบียร์คนฟัง 2-3 หมื่นไปแย่งมาสัก 2-3 พันสิ พระรูปนั้นพระรูปนี้แล้วจะแย่งทำไมคนไทยตั้งเกือบ70 ล้านคนเนาะ ฟัง 2-3 หมื่นต้องถือว่าน้อยนะ เหมือนสมัยที่ดูของไพวัน 200,000 เนี่ยถ้าผมแซวมุมหนึ่งผมรู้สึกคนไทย70 ล้านคนนะ ยังไม่ฟังเราอีกตั้งถ้า70 ล้านก็69 ล้าน8 แสนเลยนะ ที่ไม่ได้ฟังเรานะ ฟังเราแค่ 200,000 เองนะ ทุกวันนี้ 2-3 หมื่นก็เยอะแล้วนะ อาจารย์เบียร์คนตื่นทำ ตีไป 30,000 ไปแล้ว พระเณรรูปนั้นคนฟัง500 1,000 2,000 5,000 10,000 30,000 50,000 ก็อาจจะเป็นล้านคนได้ กลายเป็นโอกาสได้เผยแผ่ธรรมะเหมือนกัน นะครับก็สะสมไปอาจารย์เบียร์ก็คนตื่นธรรมก็คงไม่ได้ครั้งแรกคนฟัง 20,000 คนเลยหรอกเนาะคงสะสมหลักสิบหลักร้อยหลักพันมาจนเป็นหลัก หมื่นหลักหลายหมื่นมาเรื่อยๆวัดที่ท่านมีตรงนั้นก็อาจจะเสริมเติมกันเข้ามาได้เนาะโอ้ 1,900 คน ประตู คือมาดีแท้อ้าวฉลองอันนี้น้ำแอปเปิลนะครับ น้ำแอปเปิลน้ำแอปเปิล
พี่เก่งบอกว่ารักวิดีโอหมอหน่อยครับ
เก่งบอกว่าไงนะ
รักวิดีโอหมอหน่อยครับ
วิดีโอคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมไม่ไลฟ์เก่งขึ้นไลฟ์มา PK กันเก่ง มาพูดเรื่องกฎหมายหน่อยสิเนี่ยคงมีคนอยากคุยอยากถามอยู่เขาไปมุมจะติดกันเยอะแล้ว เอาเก่งลองพลิกอีกมุม เขาจะรอดยังไง <laughs> เอาให้ทัวร์ลงเก่งกันไปเลยเฮ้ยมันต้องสวน สังคมไปทางนั้นเยอะแล้ว <laughs> สังคมไปทางนั้นเยอะแล้วจะเอาติดกันให้ได้ทุกคนเลยอย่างเงี้ยที่บางมุมพี่ก็ซาดิสอยู่นะเก่งพี่ก็รู้สึกว่า ติดให้หมดไปเลยไหม นี่ พระพี่ชายพี่เลย <laughs> เอาขนาดนั้นเลยไหมเอาขนาดนั้นเลยไหมมุมหนึ่งก็โอ้ มันจะมีภาพนั้นจริงๆเลยเนี่ยประเทศไทย มุมหนึ่งถ้ามีนั้นจริงเฮ้ยเอาสุดๆไปเลยไหม แต่คงไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะ ชวนคุยอะไรครับชวนคุยแพรรี่มาอะไรสิคะ คุณอ๋อคุณ เดี๋ยวดูกันครับปกติแพรรี่จะเป็นคนชวนผมครับปกติแพรรี่จะชวนเขาไล่ๆอยู่แล้วเขาก็อารมณ์ครึ้มๆคุยอาจจะคุยกับคนอื่น อิ่มแล้วเบื่อแล้วเงี้ยเขาก็จะมาชวนผมต้องคุยกับคนอื่นเบื่อกันครับ แต่ยกเว้นผมแทรกเข้าไป แล้วเขามาคุยกับผมเดี๋ยวเขาไปคุยคนอื่นต่อนะครับเขายังไม่อิ่ม <laughs> พระพี่ชายจะรอดไหมครับ คิดว่ารอดครับเพราะว่าการ ไม่ใช่พระอรหันต์นะเนาะ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบสีข้างจะถลอกปอกเปลือกหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะ make sense อยู่คือ หมอลำลิเกไปแสดงที่ไหนก็ต้องอวยเจ้าภาพครับบางทีมีรายชื่อเลยนะ พระยิ่งเหมือนพระแร่หุ้ยพระแร่ด้วยเอ้ยติดจากแม่ตัก <laughs> ติดจากเจตัก พระแร่ไงครับโอ้ยเขาจะมีชื่อเจ้าภาพนะครับเขาจะแร่เอาใจเจ้าภาพ ดึงจนมาให้ทิปอ่ะบางทีเล่นมุกตรงๆแหละมาหาเงินนะโยมไม่ได้มาหาเห็ดอะไรเงี้ยสมัยก่อนฮานะครับมุกนี้เนี่ย สมัยนี้คงโดนติติง ยิ่งพระแหล่นี่ยิ่งต้องเอาใจเจ้าภาพเลยนะครับเอาใจจ๋าเลยล่ะ การที่ อาจารย์วอท่านก็ปฏิบัติระดับหนึ่งเนาะไร่เชิญตะวันก็เป็นสำนักวิปัสสนา แต่ก็จะมีดาราไปเยอะเนี่ยพี่หนุ่มก็เคยไปบวชนี่พี่หนุ่มเนี่ย ตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆนู่นน่ะยังไม่พัฒนายังไม่ได้มีห้องน้ำห้องท่าเยอะยังไม่ได้มี เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรหนาวเนี่ยหนาวมากเชียงราย พี่หนุ่มยังไม่ไหวเลยเนี่ยแหมพี่หนุ่มก็พื้นฐานดื้อแล้วเราแต่ก่อนอ่ะ แหมก็บวชจะทนได้สักเท่าไหร่ก็หนีเข้ามาวัดสิงห์วัดสิงห์ก็จะเป็นวัดในเมือง วัดสิงห์นะครับ แล้วก็วัดพระสิงห์ไม่ใช่วัดสิงห์อยู่วัดพระสิงห์วัดสิงห์นั่นอยู่กรุงเทพ เคยไปบรรยายโรงเรียนนั่นอยู่วัดพระสิงห์ แล้วก็ไปศึกที่วัดดอกไม้โรงเรียนวัดดอกไม้ผมก็ไปบรรยายบ่อยโรงเรียนนะไม่ใช่วัด พี่หนุ่มไม่รู้จักใครที่นั่นเหมือนกันอ่ะคงจะสนิทกับเจ้าวาดหรือเปล่าก็ไปศึกที่นั่น นะครับหลังๆมีคนเซลนะ ก็มีประโยคว่ากลัวตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวใหญ่เหลือเกิน ตุ๊กแกยังไงนะ <laughs> ผมว่าตุ๊กแกก็คือตุ๊กแกนั่นแหละมันอยู่ในป่าใช่ไหมล่ะตุ๊กแกมันเยอะใช่ไหมล่ะมันก็ตัวใหญ่จริงๆอ่ะ ตอนธรรมศาสตร์ปริญญาโทผมเคยไปรับน้องที่เมืองกาญโอ้โหตุ๊กแกตัวใหญ่มากเพื่อนที่เป็นเหมือนคนติดต่อประสานงานเขาก็จะหนีไป
พัดลมเปิดเบอร์อะไร
นอนโรงแรมไง พี่ชายเขาแหละเป็นทหาร
พัดลมเปิดเบอร์อะไร
พัดลมเปิดเบอร์อะไรผมร้อนนิดนึงนะพัดลมเปิดเบอร์2ครับ เสียงวื้อๆไหมครับพัดลม พอวันนั้นไปภาคบอลครับพัดลมผ่านไมค์วื้อวื้อวื้อบึบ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 โจฮาลาก็เอ๊ะมันเป็นอะไรเครื่องเสียงไปปรับเครื่องเสียงมันก็ไม่หายสักที สุดท้ายผมดึงพัดลมมือถือเนาะพัดลมถือออกจากไมค์เงียบ พัดลมเกิดจากผมเอง เครื่อง12 13นี่มีลายทนายเก่งหรือเปล่าเนี่ย ผมจะรับวิดีโอเหรอไหนวิดีโอโผล่มาตรงไหนไม่เห็นเลยเก่งเอ้ยอยู่ตรงไหนนี่ เก่งต้องไปไลฟ์เลยแล้วเรามา PK กันจะได้สนุกสนานมาดูที่ FC ทนายเก่งรอๆเนี่ย ทนายเก่งรอๆที่มีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมไปถ่ายกับใครเนี่ย วัดแพรรี่ที่ของจริงเนี่ยไปถ่ายกับใครเนี่ยแพรรี่เนี่ย หนุ่มๆอีกแล้วเนี่ยหนุ่มๆอีกแล้วเนี่ย ไปถ่ายกับใครเนี่ยดูสิ จะอยากมาไลฟ์กับผมจะไหนนะ แต่กับใครสักคนเนี่ยแหละไปแล้วไปแล้วจะบอกว่าที่แอลวันนั้นแล้วก็นั่น ที่กรุงนี่ก็ร้อง เขามาสีเพราะนั่นเนี่ย ขึ้นไลฟ์เก่งแล้วมา PK กันน้องนะพี่ได้อ่านข้อมูลต่อ อาจจะคุยอะไรก็ทักมานะครับถามได้นะถามได้นะผมตอบได้ก็ตอบได้ เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ก็น่าจะรอดนะครับแหมก็เชียร์ไม่ได้ไปเป็น แม่ทงแม่ทีมไม่ได้ไปเป็นบอสก็น่าจะรอดจะหรอกนะบอสนั่น สื่อเขาตั้งให้นะโซเชียลตั้งให้ สวัสดีครับจานสวัสดีครับสวัสดีทั้ง 1,700 ท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เคาะหัวจงหัวใจ อยากมอบอะไรก็มอบมานะครับอุ้ยกลางเดือนว้ายออก00ก็เลยสิ <laughs> 12 ปีหนึ่งรอบออกครั้งหนึ่งอ่ะเอ้ยโอ้แม่ค้าคนหนึ่งเนาะ จะกำลังจะออกไปขายฝนตก ออกไปขายไม่ได้คืนก็ไม่ได้ สุดท้ายต้องเก็บไว้เองรับผิดชอบเองเตรียมเศร้าแล้ว กี่ใบนะ5 ใบเลยใช่ไหม โอ้5 6 30 30 ล้านเนี่ย โอ้นี่บังคับให้รวยนะเนี่ยไปเราไป อาชีพเสริมไปขายลอตเตอรี่เล่นๆกันไป พอขายไม่หมดก็ไปลุ้นกันอีกทีไป วาสนาวาสนานานๆจะไม่ ขอสักมุกครับจาน เวลาคนของเนี่ยคิดมุกนะ มุกเก่าๆก็จะรู้หมดอีกแหละ มุกอะไรนะที่ได้มาล่าสุดเนี่ย แต่ใจเย็นพูดไปเรื่อยเดี๋ยวสมองมันจะค่อยๆคิดได้คิดได้ไปเรื่อยฮะรอฟังไปเรื่อยเคยเห็นดีเจไหม เขาไม่จัดให้เลยนะดีเจเนี่ย ประมาณอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> ถึงจัดให้ อะไรนี่ วานสาว
ลาวลาว หวยลาว
ก็เขียนวานหวยลาวเขาไปวานลาวเหรอ ก็คงจะเป็นเมื่อวานวะนะเมื่อวานลาวก็ออก00ด้วยโอ้อีดีบอก อาชีพขายลอตเตอรี่ได้ยากนะคะ คนแย่งกันเยอะมากอ๋อที่ว่าเขาไปเข้าคิวเยอะที่บางสะพุงใช่ไหม อะไรยี่ปัวสับปัวปัวปัวอะไรของเขาเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าจะ อยากขายแล้วขายได้นะอ๋อเขามีโควต้าเขาเนาะ คงไม่ฟุกทุกงวดหรอกครับแน่นอนครับโอ้ย แค่นี้ก็ ไม่ถ้าเราไม่ได้เป็นอรหันต์แล้วก็มีอิจฉาตาร้อนพอทวนนะถ้าถูกสัก 2-3 งวดนี่ไม่รู้จะอิจฉาท่าไหนเลยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับคุณสลีป สลีปสลีป ผมเห็นแค่สลีปอะ คุณสลีปนะ00นี่โมโหมากใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ เด็กอนุบาลสตางค์ก็มาขายไงน้องคนนั้นน้องคนนี้ ไม่ถูกสักบาทเลยอะแต่ก็อารมณ์แบบอยากช่วยเด็กๆนะครับเห็นเด็กๆเขาขยัน ถึงสัก 2,000 เลยเถอะวันนี้ 1,900 แล้วเนี่ย
เมื่อกี้2,000ไปแล้ว
2,000 ไปแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย อู้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ให้ผมหุ่นดีคนนี้ผมจะเต้นให้ดูนะครับ นี่พูดหยาบคายนะผมบล็อกพี่นะผมบล็อกพี่นะมาพูดอย่างเงี้ยนะ มันเจ็บนะเป็นพิมพ์อย่างเงี้ยมันเจ็บนะมันเกินไปนะ ให้เกียรติกันด้วยนะครับ อะไรเนี่ยอ้วนเยอะเลยนะครับเนี่ย คุณเชื่อใจ คุณส่งหุ่นคุณแม่ผมดูสิ ผมไปกดดูโปรไฟล์คุณสิเห็นคุณอ้วนเหมือนผมนะคุณเชื่อใจ เดี๋ยวผมรู้นะคุณอ้วนเหมือนผมเนี่ยมันกระทบพี่สาวผมนะ พี่สาวผมกลับมาแล้วด้วยเนี่ย บล็อกดีไหมเนี่ยเขาพูดหยาบมากเลย
ว่า
อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับ
อ๋อเราสมบูรณ์ค่ะ
บ่อดบ่อยากเนาะกิน
เขาบ่เครียดหรอกคนว่าอ้วน
อยู่ดีกินดีนะ
อืม
บ่ยากนะครับผอมกันหนึ่งอดอยากสองเป็นมะเร็งครับจ้อยอะไรละทำนั่นนะ โอ
ลืมต้ม้
ลืมอะไรนะ
ลืมต้ม
ลืมต้ม โอ้ย
เออขึ้นเอาต้ม
ไปตัดด้วยตัวนะพวกเนี่ยงวด66แทง88งวด00แทง22สมควรสมปองสมหวังลูกชิ้นเนื้อแท้ ท่านสุนหงอคงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเขมนัส ท่านข้าวหรือยังครับ ทานข้าวหรือยัง มีปัญหาอะไรกับภาษาไทยนักด่านะ เมื่อกี้ค่อยตีด้วยนะตีด้วยกระถางนะตีด้วยกระถางเลยผมมันเจ็บปวดมั้งตีด้วยกระถาง เดี๋ยวมาตีด้วยกล่องทิชชู่เลยนะฮะเดี๋ยวมันปาด้วยเงาะเลย เฮ้ยเงาะมันจะเจ็บเหรอเงาะกระป๋อง เงาะอยู่ในกระป๋องด้วย ยังไม่เห็นถึง 2,000 นะผมเห็นแค่ 1,900 1,800 1,700 อยู่เนี่ย ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้ว ฟังเยอะๆให้ถึง 2,000 ให้ชื่นใจหน่อยครับ นึกถึงยุคตอน 4-5 หมื่นเนาะโอ้ยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านพี่นะครับคุยบ้างก็ได้นะครับคุยบ้างนะครับ เดี๋ยวผมปัดไปใน ใครเขากำลัง PK กันอยู่เนี่ย ได้ภาษาอังกฤษนี่ได้เปรียบมากเลยนะ เรียกเมฆให้ดูนะครับอ๋อซุนหงอคงเรียกเมฆใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวจักสีเรียกกันไหนเราเห็นว่ากระได เมฆต้องมาเดี๋ยวบอก อย่า อะไรเนี่ยวันนี้มาในแนวซี อิ๋วเหรอครับใส่อิ๋ว ตั้งใจพิมพ์ให้ขำใช่ไหม ฮะ คุณพำพึกพึกอะไรเนี่ยขอบคุณคุณต้นรักนะครับ ส่งกุหลาบสนับสนุนนี่เขาบอกกันนะเนี่ย ส่งสนับสนุนไลน์นี้เนี่ยส่งมาแต่ตัวไม่ยังไงส่งนะ แต่จะไม่ได้พวกรางวัลแปลกๆเท่ๆหรอกนะถ้าไม่ PK แล้วนะ แต่บางที PK เราก็ไม่ได้คุยกันเนี่ย ขอบคุณคุณซ้อจะไม่ได้คุณซ้ออะไรเนี่ย บอสปองครับผมเดี๋ยวจะไป แล้วก็เคิมตาม อาจารย์สปองทักหน่อยค่ะสวัสดีค่ะเคยเห็นแต่ท่านตอนเป็นพระค่ะ เป็นโยมก็เกือบ3 ปีแล้วนะคุณจนิดาภา คุณสมหมายขอบคุณครับใครส่งคนที่ไหนคุณแสนสินา คุณเจี๊ยบขอบคุณครับ สวัสดีหงอคงค่ะสวัสดีครับ หงอคงจะหน้าผากสูงไปนิดหนึ่งนะเนี่ย มันน่าจะลงมาตรงนี้ให้เราเลยนะ อยู่สูงไปนะ ไม่เคยเห็นไลฟ์สดมานานเลยค่ะเนี่ย 3-4 วันติดนะก่อนหน้านี้แล้วก็หายไป 3-4 วันติดเหมือนกัน มิสเตอร์อะไรคาราเต้อะไรเมื่อกี้เนี่ย เทศให้ฟังหน่อยครับว้ายคือกระเทศนะนี่ก็ได้ อ๋อเหมือนคนตื่นทำใช่ไหมเขาก็ จะเน้นตอบไปเลยนะตอบคำถามเลือกตอบคำถาม มีคำถามที่ไม่ตอบก็มีกวนๆอะไรเงี้ยกระโถนราคาเท่าไหร่คะเนี่ยเขาก็ไม่ตอบก็ติดต่อไปอย่าง เรื่องมหาสมปอง อยากคุยเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรก็คุยมาถามมานะครับบางทีไม่มีคำถามก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับอยากคุยอยากถามอะไรก็ถามมาได้ อยากเห็นแฟนแม่ปอง <laughs> มีที่ไหนล่ะไปเอาข่าวที่ไหนมา ไปเชื่อแพรลงแพรรี่ยังไงผมโสด ผมสั้นหรือผมยาวผมโสดครับนี่ดูเสื้อแมวผมก่อนถามอะไรอย่างนี้นี่ จริงๆเป็นเสื้อพี่สาวผมเนี่ยเป็นเสื้อพี่ตุ้ยนะเนี่ยผมเห็นปั๊บผมชอบเลยอะ เก๋าเลยบอกให้เขาสั่งมาให้หน่อยเอาทุกสัตว์เลย มีสัตว์อะไรสารพัดสัตว์เอามาเลย ให้เขาเห็นเสื้อผมก็เรียกสัตว์เสื้อสัตว์เลย เสื้อแมวเลย สวัสดีคุณสมปองมณี ขอหนึ่งคำคมครับเมื่อกี้ขอหนึ่งมุก เอาเมื่อกี้ไปแล้วไงยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ สมัยไซอิ๋ววันนี้ใช่ครับมาตีมไซอิ๋วครับ ก็พอถามอย่างเนาะ จะมีเมียกี่คนครับมันก็ เราอยู่ในวงการนั้นมานานนะเขาก็สอนให้ลดละเลิก ไม่ให้ได้คิดอะไรเรื่องนี้ ก็อยากจะมีไปทุกจังหวัดเลยละครับผม <laughs> พี่สาวมองหน้านะครับ คนเดียวให้มันได้เถอะ ครับ ก็แล้วถ้าบุญวาสนานะครับเรื่องนี้นะครับเนาะ บุญนำผ้าวาสนาที่ส่งหรอก มาเจอแม่แพรรี่เร็วถามเขาเรียงเขาอยากเจอผมหรือเปล่า เขากำลังคุยกับหนุ่มกับอะไรอยู่หรือเปล่าเขาไม่อยากขัดความสุขน้องนะ คุณยุ้ยเจงขอบคุณมากครับผมเชื่อว่าอ่านไม่ค่อยถูกเลยเนี่ย คุณมน4289ง่ายคุณหมวยขอบคุณครับ บอสปองทำอะไรอยู่ก็หาลูกขายอยู่ครับหาลูกขาย <laughs> ผมเป็นพ่อขายอยู่ หาลูกขายหาอะไรอยู่ นะครับ บางทีเราเวลาเราใฝ่ฝันอยากหาความรู้อะไรก็ไปเจอไงแต่เราก็จะ เกรงใจญาติพี่น้องเกรงใจเพื่อนเกรงใจคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะไม่กล้ามันก็เลยจะไม่ work ครับมันก็ได้ ไปทางนั้นไม่ได้หรอกครับ นะครับแต่อยากได้ความรู้อยากได้อะไรไหมก็อยากได้นะ สมปองทำอะไรอยู่ตอนนี้นี่เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ผมเป็นเพื่อนคุณใช่ไหมเรียกสมปองเลยเนี่ย นะ ผมเคยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคุณคุณเคยเลี้ยงโอเลี้ยงผมใช่ไหม คุณก็ เป็นเพื่อนผมเลยเนี่ยตอนนี้ก็นั่งไลฟ์อยู่นี่แหละครับ พรุ่งนี้ไปงานโรงทานสอนอาชีพนะครับอันนี้ฟรีจริงนะฮะเรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี
พรุ่งนี้ยัง
นะครับ
วันที่19
ผมไปพรุ่งนี้แต่ว่างานเขาวันที่19กับ20นะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับฝึกอาชีพอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเบเกอรี่ นะฮะหรือจะเป็นพวกหมูกรอบ นะครับเชฟอ่านเชฟอ่านเนี่ยอารมณ์ดีนะสอนไปเติมไป นะเชฟจอยนี่ก็สุดยอดเลยทำให้แต่คนอื่นกินตัวเองไม่กินขนมตัวเอง ทำเองไงจะไปกินอะไรนักหนา มีความเห็นเรื่องท่านวอกับ ดิไม่ใช่เดอะ ไอที่มันเป็นสระถ้าเป็นสระ A I O U เดอะให้ออกเสียงดินี่จำตั้งแต่ป .5 เลยนะแล้วก็มีความรู้แค่นั้นแหละ ดิไอคอนยังไงบ้างครับจันวอก็ท่านก็ยังไม่ได้เป็นอรหันต์นะฮะท่านไปเทศไปอะไรก็ การที่ตวัดมาเชียร์เจ้าภาพอวยโยมมันก็ได้ถ้าดิไอคอนไม่มีปัญหาก็คงไม่มีปัญหานะครับก็จะเป็นคำพูดที่เป็นจังหวะที่โบ๊ะบะนะเอาใจเจ้าภาพไปซึ่งเกิดขึ้นได้ครับ เหมือนพระเอกลิเกพระเอกหมอลำนักร้องตลกเอาใจเจ้าภาพนั่นแหละครับนะบางทีเป็น ธรรมเนียมด้วยซ้ำแต่ว่าจะ ถูกต้องไหมพอบริษัทก็ผิดมันก็ได้ผิดไปด้วยนะครับส่วนเอคอนก็ตามภาพเลยครับผม นะฮะ ภาพก็ตามภาพตามข่าวนั่นเลยฮะ ว่ากันไป เมื่อใด ยังไง อะไร ไม่ได้สิมอบตัวครับว่าแหละครับว่าได้ไปจังสันบ่มอบแล้วครับผมเป็นแฟนแม่นยู่นะครับแพ้มากเราจะได้มอบ จานบีปีศาจแดงมอบแล้วครับผมมอบเนี่ย สวัสดีท่านมหาสวัสดีครับ ท่านมานั่งพูดทุกวันดีๆค่ะขอบคุณครับ แต่ก็ไม่ทุกวันนะหายไป 2-3 วันเหมือนกันนะที่ไปเมื่อกี้เนี่ย แต่เดี๋ยวจะพยายาม หาจังหวะพูดให้ได้ครับ วัดมงกุฎใส่มงกุฎท่านไซอิ๋วครับไซอิ๋วครับน่าจะมาใหม่นะฮะ แต่หนูไม่สะเทือนความดีท่านมากมายก็เหมือนที่เราบอกครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดดำในเสื้อขาว ไปมองจุดดำก็เห็นจุดดำเสื้อขาวจุดขาวมีมากมายก็มองก็มีสิ่งขาวๆต่างๆให้มองมากมายนะครับนะ แพรรี่ก็สไตล์น้องเขาก็จะตรงๆแหละครับคนเรามันก็พลาดก็ได้ครับยังไม่ได้เป็นอรหันต์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบก็ พลาดได้ก็ขอโทษได้ แต่ถ้าจะขอโทษอะไรใครก็ต้องยืมคำพูดพี่หนุ่มกรรชัยมาครับว่าถ้าเราจะขอโทษใครก็ต้องรู้ว่าเราผิดอะไรก่อน ถ้าเรายังไม่ชัดว่าเราผิดอะไรเราจะขอโทษไม่จริงใจก็ต้อง ยอมรับก่อนว่าเราผิดประเด็นนั้นจริงๆเราจึงจะขอโทษจากใจจริงได้ นะครับแต่ถ้ายังไม่ชัดว่าตัวเองผิดอะไรถ้าย้อนถามว่าผิดอะไรยังตอบไม่ได้เนี่ยการขอโทษนั้นก็จะยังไม่ออกมาจากใจ นะครับต้องรู้ก่อนว่าผิดอะไรการขอโทษจึงจะ ออกมาจากใจและเป็นความจริงใจ ก็ได้เป็นกลางดีมากครับช่วงนี้ต้องเป็นกลางก่อนครับเดี๋ยวคนไทยเราต้องอยู่ฝ่ายถูกอู้ใครมอบดอกไม้อะไรวงกลม รอบหัวใจหัวใจไม่ได้ไม่ได้ดอกไม้ ขอบคุณมากครับทนายเก่งมอบดอกกุหลาบรัวๆตกลงเก่งขึ้นไลฟ์หรือยังเนี่ย จะได้มา นั่นกับพี่ จะได้มา PK กับพี่เดี๋ยวสัญลักษณ์ PK พี่จะหายไปแล้วเนี่ย ไม่มองเห็นสัญลักษณ์ PK นะไปไปมาๆเนี่ย ขอเข้าร่วมในฐานะแขกรับเชิญ อ๋อดูผมดูเครื่องผิด ผมเอาอีกเครื่องหนึ่งดูตัวเอง <laughs> พี่มาไหน ไหนเก่งอยู่ไหนเก่งขึ้นนะยังเก่ง มีแต่อะไรอ้ายมหาพาเพลินนี่ ผมก็เคยจะใช้คำว่ามหาเหมือนกันนะมหาบ้าบอลมหาพากินมหาพาเที่ยว มหาพาคุยคุยกันสนุกสนานไงครับอันนี้ถือว่าเป็นช่วงมหาพาคุยกันแล้วกันนะครับ ช่วงมหาพาคุยกันแล้วกันเนาะ เตรียมเป็นไวรัลเนี่ยกันตัวบอกว่าดีอ่ะ ไปเก่งอ่ะ กดไปแล้วน้องน่าจะ ถ้าดูงี้อยู่ถ้าไม่ PK ก็กดคุยได้นะ เอาเมื่อกี้เก่งอยู่นะเมื่อกี้เหมือนจะโผล่อยู่นะเก่งไปไหนแล้ว เก่งอยู่สายลาเก่ง ถามทนายเก่งได้นะครับเราอาจจะถามอีกทางก็ได้นะ ถ้าจะมีทางรอดรอดทางไหนครับ <laughs> สวัสดีครับท่านสวัสดีครับโอ้ยผมอาจจะคุยบมวลเนาะเหลือ1,200ว่าตัวโอ้บได้ส่งผมนี่ เห็นอาจารย์เบียร์คนตื่นทำได้บ่อยนะอันนี้นะ ไหนดูดูเด้ ก็ครับผมเองเนี่ย
น้องเก่ง กดรับผมแน่ครับ
กดรับผมเนี่ยครับ ไหนอ่ะนี่บอก